สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการแจ้งเตือน LINE บนเครื่อง HUAWEI HMS นะครับวิธีการล่าสุดนะฮะโดยคลิปนี้นะครับผมจะสอนเป็นแบบ step by step เลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปไว้หลายรอบแล้วบางคนอาจจะรู้แล้วในบางขั้นตอนก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับเรามาดูวิธีการพร้อมกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะฮะให้เราติดตั้ง LINE เวอร์ชันปกติลงบนตัวเครื่องนะครับตัวนี้เราเข้าผ่านแอป Gallery เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับมันจะมีสองอันนะครับให้ติดตั้งนะครับกับคำว่ารับให้เราเลือกคำว่ารับนะครับในส่วนของตัวติดตั้งลิงก์ที่สองตัวนี้นะครับมันจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตอนนี้ LINE เขาบังคับให้ใช้เวอร์ชันใหม่ๆแล้วเวอร์ชันเก่าตัวนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับให้เราเลือกคำว่ารับนะครับเขาก็จะวิ่งไปสู่ในส่วนของตัว เบราว์เซอร์แล้วก็โหลด เอ พี เค ให้เรานะครับแล้วก็ติดตั้งลงไปเลยก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด หรือว่า สิบแปด กว่าๆนะครับก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วผมจะไม่ติดตั้งนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับแนะนำว่าให้เราติดตั้งในส่วนของตัว MicroG หรือว่า MicroG ตัวนี้ให้ติดตั้งก่อนที่เราจะติดตั้ง LINE หรือว่าติดตั้งแอปอื่นๆเลยก็ได้เช่นกันนะครับให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาที่ช่อง ยู อาร์ แอล ว่า MicroG นะครับ M I C R O แล้วก็ตามด้วยตัว G กดค้นหานะครับ ให้เราเลือกหาในส่วนของที่เขียนว่า Download MicroG Project ก็คืออันนี้นะครับเลื่อนหาคำนี้นะหลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับแตะดาวน์โหลดในส่วนของตัวคำว่า Service Core ตรงที่เขียนว่า Download Stable ตรงนี้กดดาวน์โหลดเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัว MicroG ลงไปกดดาวน์โหลดเลยครับติดตั้งลงไปติดตั้งตัวเดียวนะครับในส่วนของตัว Service Framework Proxy ไม่ต้องติดตั้งแล้วนะครับซึ่งคลิปก่อนๆผมเคยแนะนำไปนะครับก็ติดตั้งลงไปนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเปิดเลยนะฮะในส่วนของตัวบรรทัดบนสุดนะครับ Self Check ตรงนี้ให้แตะเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับด้านบนมันแตะเปิดไม่ได้อยู่แล้วตรงคำว่า permission to นะครับหรือว่าเข้าถึงตำแหน่งโดยประมาณเมื่ออยู่เบื้องหลังเท่านั้นตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปให้เรากดอนุญาตให้หมดเลยนะครับกดอนุญาตทุกอันเลยนะครับถ้ามีต่อเวลาให้เลือกต่อเวลานะครับกดทุกอันเลยนะครับอันไหนที่มันให้เปิดก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับทำทุกหัวข้อเลยนะฮะจนถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวหัวข้อแรกนะครับถัดมามันจะมีคำว่า Google Device Registry Cloud Message แล้วก็ Google Safety Net ตรงนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปเปิด on นะฮะแตะเข้าไปเปิด on ให้หมดทั้งสามอันเลยนะครับเปิด on ทั้งหมดสามอันเลยหลังจากนั้นให้เราทำการเปิดปิดเครื่องหรือว่า restart เครื่องหนึ่งรอบนะครับแต่ตัวของผมเนี่ยผมทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วผมลบออกนะผมก็เลยไม่ต้อง restart เครื่องนะครับก็ทำการหลังจากติดตั้งเสร็จให้ restart เครื่องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พอ restart เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูในส่วนของตัว MicroG อีกครั้งหนึ่งตรงคำว่า Google Device Registry แล้วก็ Cloud Message ตรงนี้ฮะ หลังจากที่เราเปิด on หลังจาก restart เครื่องมันชอบ off เราก็มาดูว่ามัน off ไหมหรือถ้ามัน on อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามัน off ก็ทำการเปิด on ให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราไปติดตั้ง LINE lite เลย LINE lite โหลดช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับตามแต่สะดวกเลยโดยขั้นตอนนี้ผมจะโหลดจาก p t e l Search นะครับแล้วก็พิมพ์ในส่วนของตัว LINE lite ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการกดในส่วนของตัวติดตั้งเลย รอ pop up ดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเลยนะฮะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับในส่วนของตัวเราจะเข้าสู่ระบบ LINE lite โดยจะไม่คลิกหรือว่าติ๊กที่คำว่าเริ่มต้นเพราะถ้าเราติ๊กคำว่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ Account หลักเราจะหลุดนะครับเราจะใช้การเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือว่า คิว อาร์ Code มันจะมองว่าเป็นคอมพิวเตอร์มันจะยอมให้ใช้ในส่วนของตัวหนึ่ง Account นะครับแล้วก็สอง LINE LINE หลักแล้วก็ LINE lite นะครับเลือกเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือว่า คิว อาร์ Code หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือ คิว อาร์ Code นะครับ พอได้ คิว อาร์ Code ตัวนี้มาให้เราแคปหน้าจอไว้ พอแคปเสร็จนะครับอย่ากด back กลับนะอย่ากด back กลับนะครับให้เรากดปุ่ม Home หรือว่าปัดออกมาเลยปัดออกมาเลยนะครับหลังจากนั้นไปที่ LINE หลัก นะฮะแล้วก็ไปที่ในส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปเลือก คิว อาร์ Code ที่เราแคปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบเลย อ่าและเขาจะให้นำในส่วนตัวรหัสยืนยันมาใส่เราปัดไปแล้วก็ไปที่ในส่วนตัว LINE lite มันจะขึ้นในส่วนตัวรหัสยืนยันสี่หลักมานะครับของผมขึ้นว่าหนึ่งสองแปดสองเราก็เอาเลขมาใส่นะครับ หนึ่งสองแปดสองกดยืนยัน กดตกลงกดตกลงนะครับเท่านี้เองนะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ติดตั้งในส่วนตัว LINE lite บนตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่ามันใช้งานได้หรือยังนะครับ ถ้ามันขึ้น Error อะไรไปนะครับลองปัดนะครับออกแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแค่นั้นเองลองดูนะครับถ้าไม่ผิดพลาดเราจะใช้ LINE lite คู่กับ LINE หลักได้แต่ถ้าผิดพลาดแสดงว่าอาจจะไปลงผิดวิธีแล้ว LINE หลักหลุดนะครับโดยวิธีการนี้ LINE lite จะใช้คู่กับ LINE หลักได้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เราไปที่ในส่วนตัว ไปอยู่ที่ MicroG ก่อน MicroG นะครับแล้วก็ไปทำว่าตัว Cloud Message เห็นไหมครับ LINE lite มัน add เข้ามาสู่ระบบในตัวนี้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันจะช่วยรับการแจ้งเตือนได้ดีขึ้นนะครับเหตุผลสำคัญก็คือว่าใช้เจ้าตัว MicroG นะครับแล้วก็ LINE lite เป็นตัวช่วยรับการแจ้งเตือน LINE หลักนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับตัวนี้ LINE lite มัน add มาที่ในส่วนตัว MicroG ตรง Cloud Message เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของตัวการแจ้งเตือนมันก็จะทำงานแต่เพื่อให้ดีขึ้นนะครับให้เราไปตั้งค่าเพิ่มเติมที่ตรงนี้นะครับไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะฮะเลื่อนมาที่ในส่วนตัวแอป นะครับแล้วก็ไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นพิมพ์หาในส่วนตัว LINE lite แล้วก็ไปดูเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ เปิดไว้อยู่ไหมนะครับการแจ้งเตือนต่างๆให้เปิดไว้ให้หมดนะครับแล้วก็ตรงอนุญาตให้ขัดจังหวะตรงนี้เปิดไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ ดูเรื่องตัวตรงแอปนะครับ เปิดการแจ้งเตือนให้หมดทุกอันนะครับ เมื่อเปิดการแจ้งเตือนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของตัว คำว่า รายละเอียดการใช้พลังงานแต่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่ตรงนี้ขอโทษทีครับ ให้เรา back กลับมา back กลับมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นแตะที่ในส่วนของตัวจุดไข่ปลาสามจุดหรือว่าสี่จุดมุมบนขวานะครับ เลือกในส่วนของตัวการเข้าถึงแบบพิเศษ นะแล้วก็ไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หลังจากนั้นให้เราติ๊กในส่วนของตัว ตรงคำว่าไม่อนุญาตเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วไปพิมพ์หาคำว่า LINE LINE lite นะครับ เราแตะเข้าไปโดย เบื้องต้นเลยมันจะอยู่ที่คำว่าอนุญาตแบบนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่อนุญาตนะครับ ก็ไม่อนุญาตตัวนี้นะครับ เมื่อเราปิดใช้งานแอปนะครับ ตัว LINE มันก็จะทำงานนะครับ ก็จะรับการแจ้งเตือนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ให้เลือกจากตัวอนุญาตเป็นไม่อนุญาตนะครับ หลังจากนั้น back กลับมา back กลับมานะครับ back กลับมาอีกครั้งหนึ่ง back กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่แบตเตอรี่ต่อเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวคำว่า เพิ่ม นะครับ การตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติม เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอาโทษทีครับ ตรงคำว่าเรียกใช้แอปตรงนี้ เรียกใช้แอปตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวปกติเนี่ยครับ LINE lite กับ LINE หลักเนี่ยมันจะปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะเปิดอัตโนมัติอยู่ทุกแอปเลยนะครับ ให้เราปิดตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนหัวข้อ สาม อันนี้ที่ไม่ได้ขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่า LINE lite หรือว่าพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหาก็ได้นะฮะ LINE lite เราเปิดอัตโนมัติอยู่ให้ปิดตรงนี้ ส่วน สาม หัวข้อนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับนะตัวเปิดใช้งานอัตโนมัติ สาม หัวข้อนี้ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ให้เราปิดในส่วนของตัวที่มันขึ้นมานะครับ ตรงข้างๆสัญลักษณ์ LINE lite พอนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับน่าจะครบหมดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเรื่องการแจ้งเตือนนะครับอ้อไปที่ในส่วนของตัวการแจ้งเตือนนิดนึงนะครับเราก็ไปตั้งค่าเพิ่มเติม ดูในส่วนตัวการปลุกหน้าจอนะครับ ตรงนี้ถ้ามันปิดอยู่ให้เปิดอยู่นะปลุกหน้าจอก็คือเวลาเราส่งแจ้งเตือนมานะครับ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์แอปออกให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวผมลองส่งในส่วนของตัว LINE จากอีกเครื่องหนึ่งมานะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะดีกว่า LINE หลักนั่นเองนะครับ มันก็จะวิ่งหา LINE lite ก่อนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเข้า LINE lite LINE หลักก็มีค่าเท่ากันขอให้รับการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองส่ง LINE มานะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์มาปุ๊บ ก็ส่ง อ่าเห็นไหมครับ LINE lite มันจะเด้งก่อนเลย LINE หลักยังเงียบอยู่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดออกแล้วผมส่งอีกทีนึง ปึ๊บ เห็นไหมครับ LINE lite เด้งมาแล้วเดี๋ยวลองไปลองดู LINE หลักกันพอแตะเข้ามา LINE หลักมันถึงจะค่อยเด้งเห็นไหมฮะ LINE หลักมันถึงจะเด้งขึ้นมาว่ามีการแจ้งเตือนสองข้อความนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของตัวการแจ้งเตือน LINE นะครับก็ใช้ในส่วนตัว LINE lite ช่วยนะครับก็ที่บอกไปนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับส่งปุ๊บ เห็นไหมฮะ LINE lite มันจะแจ้งเตือนเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมลองนะครับมันก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีบางครั้งบางเวลาเหมือนกันนะครับที่ LINE lite มันไม่รับการแจ้งเตือนนะครับ บางช่วงก็แจ้งเตือนดีนะครับ บางช่วงก็หายไปมันก็มีบ้างในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าในภาพรวมก็ช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะครับ ลองตั้งค่าตามนี้ดูนะครับ สรุปนะครับให้เราติดตั้ง MicroG ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง LINE ตัวปกติเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง LINE lite ไปคู่กัน ตอนติดตั้ง LINE lite อย่าลืมว่านะครับให้เลือกลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือว่า คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ อย่าลงทะเบียนแบบปกติ เดี๋ยว LINE หลักจะหลุดนะครับ เราใช้ LINE lite ช่วยรับการแจ้งเตือนนะครับ เราไปตั้งค่าตามที่ผมแนะนำด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่สอบถามผมเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ